ลุงจะดีใจดีไหมเนี่ย
คนตัดดีใจหรือเปล่าก่อน
เดี๋ยวนะเอามือลงเอามือลงเอามือลง
ไม่ใช่ผ้าขนหนู
ไม่เอามือลงเออ
ไม่ใช่ผ้าขนหนูลูก
เดี๋ยวมันเลอะอ่าไปแล้วนะ
อืม มันจะกระเดียม โอ้ยเก่งอ่ะ โอ้ยเก่ง
อยากได้ส
เก่งจังเลย
เรียกมานี่นะ ครับผมเดี๋ยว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 
โอ้ยอยู่เพิ่งดิ
เพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้ยน้ำลาย
ผมเข้าปากเหรอ
ไม่ต้องเป็นซักผ้ากันเปื้อนเลย น้ำลาย
เอาได้ถูกเดี๋ยวผมเลอะเดี๋ยวเลอะ
ไม่เอาแบบกันได้แค่ข้างเดียวนะพี่
น้องภูอยู่เฉยดิลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกว่าจบไหม
อ่ะมองกระจกมองกระจกก่อนเร็ว จะเสร็จแล้วครับ ไหนรอละรอละพอ พอละรอแล้วก็เอออื้อหืออื้อหืออื้อหือ
เรายังเงาสวย
อ่ะพอแล้วพอแล้ว
เสร็จแล้ว
ข้างหลังมันยังไม่โดนเลยน้องน้องไม่ก้มให้
ไม่เป็นไรค่ะรอแล้ว
ลุงออกให้เร็ว
หนูแค่ข้างหน้าพอ.